สวัสดีค่ะ ชื่อวัชราภรณ์ประชุมชัยค่ะ ชื่อเล่นชื่อฝนค่ะ ปัจจุบันเป็นกรรมการอยู่ที่ ONE Lumpinee แล้วก็รายการ Fairtex Fight แล้วก็ แอล ดับเบิลยู ซี Super Champ ค่ะ
อดีตนี่ได้ข่าวว่าเคยเป็นนักมวยด้วย
เป็นนักมวยสากลค่ะ
มีชื่อฉายาไหมจ๊ะ
มีชื่อหงฟ้าตอบัวมาศค่ะ
ตอนนั้นคือชกมวยนี่ชกมวยอะไรบ้างครับ
ก็ชกสากลเป็นหลักค่ะ แต่ว่าเริ่มชกจะเป็นมวยไทยค่ะ แล้วก็ผ่านตัวมาชกสากลค่ะ
ตอนนั้นได้ได้แชมป์เยอะไหมฮะ
ที่ได้มามีสามเส้นค่ะมีน่าจะเป็นรองแชมป์มวยรอบปูนอินซีด้วย แล้วก็มี
แชมป์โลก
แชมป์โลก ดับเบิลยู ไอ บี เอ Youth Champion แล้วก็ ดับเบิลยู ไอ บี เอ Inter แล้วก็อีกเส้นหนึ่งจะเป็น ดับเบิลยู บี ซี Asia ค่ะ
โหนี่คือแชมป์โลกนะระดับเอเชียหมดเลย
ใช่ จะเป็นเป็นสถาบันผู้หญิง
ตอนนั้น ตอนนั้นอายุเท่าไหร่จำได้ไหม
น่าจะได้แชมป์ครั้งแรกน่าจะประมาณ สิบหก สิบเจ็ด มั้งคะ
ทำไมถึงไปชกมวย
ก็เนี่ยค่ะ เริ่มจากการชกมวยไทย เขาอาจจะเห็นแววว่าเราออกหมัดได้ดี ออกหมัดสวยอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าแบบชกเข้าเป้า ก็มีคนทับทามให้มาชกสากลค่ะ
ตอนมวยไทยนี่เคยชกขึ้นเวทีจริงจังแบบนี้ไหม
ชกค่ะ แต่ว่าตาตามภูธร แล้วก็มีแบบอยู่ในระดับภูธร ไม่ได้เข้ามา
ไม่ได้เข้ามาใน
เวทีใหญ่
ตอนที่คนมาเจอเราเนี่ยเราอยู่ในระดับภูธรอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็ก็มี
จำได้ไหมว่าใครเป็นคนเจอเราก่อน
คนแรกจะเป็นอาจารย์จุ๋มค่ะ ที่เขาเคยแนะนำให้มาชกแรกจะเป็นชกสากล เหมือนแบบเอามาเอาเอามาเพื่อให้ให้ให้เขาอุ่นเครื่อง คู่คู่ผู้หญิงอุ่นเครื่อง
อ่า
แล้วเราดันไปน็อกมวยสร้างของเขา เหมือนเหมือนไปไปนับไปนับเขาเรียกอะไร
น็อกเลย ได้นับ
ใช่ได้นับ
คืออันนั้นคือมวยตัวระดับท็อปเลย
ได้นับ อันนั้นใช่ตัวระดับท็อปที่เขาสร้างๆเลย แต่ว่าเราเราไม่เป็นมวยอะไรเงี้ยค่ะ
คือไม่ได้ซ้อมด้วย
ซ้อมแต่ซ้อมมวยไทย <laughs> ไม่ได้
ซ้อมมวยไทยแต่ไปต่อยเป็นคู่ซ้อมของสากล
เหมือนเหมือนเหมือนเขาจับจับไปแทนใช่
ตอนนั้นฮุกซ้ายหรือว่า
หมัดตรงหมัดขวาค่ะก็น่าจะนับหนึ่งครั้งหรือสองครั้งนี่แหละค่ะ
มาตบ
ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
ครั้งแรกนี่คือได้แชมป์เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ครั้งแรกคือได้แชมป์เลย
เก็บมาทุกรุ่นเลยไหมครับ
ก็ไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ ตั้งแต่แบบตัวเล็กๆ รุ่นร้อยห้าปอนด์อะไรอย่างเงี้ย
จนสูงสุดก่อนเลิกมวยนี่ต่อยรุ่นที่เท่าไหร่
ร้อยสิบห้าค่ะ
กวาดแชมป์ทุกรุ่น
ก็ไม่ถึงทุกทุนค่ะ แต่ว่าแบบต่อยแบบในระดับ ranking weight weight เราอะไรเงี้ย
เคยได้สูงสุดนี่คือสามเส้นในปีเดียว
ไม่ค่ะ ก็ปีถัดๆถัดไปเงี้ย
อ๋อ ความประทับใจในการชก
น่าจะเป็นครั้งแรกเนี่ยแหละค่ะ คือครั้งแรกด้วยด้วยความที่เราต่อยมวยไทยมาใช่ไหมคะแล้วก็เราคาดหวังว่า คือนักกีฬาคนหนึ่งอะเนาะ มันก็คาดหวังว่าเราจะไปได้ไกลในในสายอาชีพของเรา การเป็นนักมวยของเราก็มีความคาดหวังซ้อมหนัก ซ้อมหนักมาก ซ้อมหนักแบบมีความตั้งใจมุ่งมั่นมาก แบบฟิตซ้อมกับกับกับไฟต์แรกมากอย่างเงี้ยค่ะ
คือก็อยู่กับตอโบมามาตั้งแต่แรกเลย
ใช่ ถ้าถ้าถ้าเป็นมวยสากลใช่ใช่ค่ะจะอยู่ต่อมา แล้วก็ไม่นับกับที่ว่าไปชกที่ต่างๆอะไรเงี้ย ก็จะเป็นค่ายคุณพ่อ แล้วก็มาเข้าค่ายจริงจังก็คือตอบมามาศเนี่ยแหละค่ะ ก่อนที่จะแขวนนี่ก็มีกลับมาเวียนวนชกบ้าง แต่ว่าเลิกจริงๆก็น่าจะประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เนี่ยแหละค่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะ
เพราะอะไรถึงเลิกครับทั้งที่เรากำลังสดๆเลยนะวัยวัยนั้นอะ
เริ่มเริ่มห่างออกมาแล้วด้วยค่ะ ไม่ไม่ถือว่าสดมาก แล้วก็เอ่อสภาพร่างกาย ความฟิต <laughs> ความพร้อม ความตั้งใจน้อยลง
มีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าไม่อยากทำแล้ว
มันมันไปต่อได้ยากมั้งคะ สายอาชีพของมวยหญิงมันมันค่อนข้างแตกต่างจากมวยชายพอสมควรอะไรเงี้ย ความนิยมก็น้อยกว่าอะไรเงี้ยค่ะ ถ้ายังชกอยู่หรือยังซ้อมอยู่ก็คงคิดว่ามีความตั้งใจอยากชกเหมือนกันค่ะ ตอนนี้ขอทำหน้าที่กรรมการดีกว่าค่ะ <laughs> ก็คือเป็นกรรมการอยู่แล้วค่ะ เป็นกรรมการของที่สนามมวยลุมพินีเนี่ยแหละค่ะ ก็เหมือนได้รับโอกาสค่ะ แล้วก็ไปตัดสินของวันลุมพินีค่ะ แล้วทางวันลุมพินีก็ให้โอกาสขึ้นไป
คู่แรกที่เราตัดสินคือใครครับผม
ถ้าจำไม่ผิดไม่ทราบว่าเป็นน้องแอมหรือสุไลมานน่าจะสุไลมานไหมเพราะว่ามันมันเหมือนแบบ
น่าจะเป็นน้อง น้อง มันมันสองคู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นเพื่อนบ้านอาเซียนของเราทั้งคู่เลย
ใช่ครับ
มาแข่งขันกันในกติกามวยไทยในระดับที่เรียกว่า
ชกให้เต็มที่ มีน้ำใจนักกีฬา
สูง
ล้มไปซ้ำไม่ซ้ำฟาวโอเคเอามือ
มากๆตอนนี้
แล้วก็มาแข่งกัน
Just
เป็นกรรมการผู้ชายด้วย
คืออย่างของวันเนี่ยค่ะ เขาค่อนข้างเปิดกว้าง แล้วต้องมีแบบความสามารถถึงไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงต้องสามารถตัดสินได้หมดเหมือนค่ะ ต้องมีความสามารถพอที่แบบว่าทำหน้าที่ได้หมดเหมือนกัน
ตอนที่ตัดสินมวยผู้ชายวันนั้นเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับ
กดดันค่ะ รู้สึกกดดัน แล้วก็ตื่นเต้นด้วย เพราะว่าน่าจะเป็นมวยชายคู่แรกที่เราตัดสินเลยตั้งแต่แบบเป็นกรรมการมา
ต้องระวังอะไรมากเป็นพิเศษไหมในการเป็นผู้ตัดสินผู้หญิงที่ขึ้นไปตัดสินผู้ชาย
ต้องดูระยะการยืนของนักมวยด้วยค่ะ เพราะว่าผู้ชายเราไม่รู้ว่าเรา อ่า เขาจะชกในลักษณะไหนด้วยแบบเราเราเองเราก็ไม่เคยตัดสินมวยผู้ชายอย่างเงี้ย ดูระยะการยืนดูการออกอาวุธอย่างเงี้ย ก็ save ตัวเองพอสมควรค่ะ ด้วยในในระดับ
ก่อนที่จะมาเป็นกรรมการที่วันเนี่ยต้องมีอบรมไหมเพราะว่ากติกามันจะไม่เหมือนกับทั่วไปแน่นอน
มีค่ะ ก็ผ่านการอบรมของ C License มาค่ะ เป็นผู้ตัดสินมวยไทยระดับ C License ค่ะ ฝนเป็นครูพิเศษอยู่แล้วค่ะ แบบว่ารับแบบสอน Activity ของโรงเรียนนานาชาติฮาโร่ เอ่อ เป็น Activity มวยไทยนี่แหละค่ะ ขอให้ให้แบบเด็กๆโรงเรียนนานาชาติเนี่ย
เกี่ยวกับมวย อ๋อ
ใช่ แล้วก็เป็นเทรนเนอร์ด้วย
เรียกครับ ไม่ใช่ใครตอนนี้พอจำได้ไหม
ก็เป็นให้ที่ยิมปกติเลยค่ะ
อ๋อคือแค่สอนรวมๆไม่ได้มีตายตัวของใครโดยเฉพาะ
ใช่ใช่สอนรวมๆไม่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  อืม ถ้า ให้เปรียบเทียบเหรอคะ อาจจะไม่แตกต่างมากมั้งคะ เพราะว่าอย่างมวยสามยกก็จะเร่งนักมวยให้ชกกันอะไรประมาณเนี้ย คิดว่าไม่ต่างแล้วกันค่ะ
ไม่ต่างกันเนาะ
อ่ะ คิดว่าไม่ต่างแล้วกัน
ความสนุกเหมือนกัน
ใช่เหมือนกันเหมือนกัน
แค่ให้เราไปตัดสินมวยห้ายกเนี่ยเอาไหม
ก็มีตัดสินอยู่ค่ะ แล้วก็มีแต่แบบว่าเป็นเป็นบางรายการก็มีตัดสิน
มียังมีอยู่ไม่ได้ไม่ได้ว่าไม่ตัดสินเลย
ยังมี ใช่แต่ว่าน้อยน้อยน้อยค่ะน้อย ทราบค่ะทราบแล้วก็ทั้งตื่นเต้นทั้งกดดันเลยค่ะแล้วว่าแบบเราเป็นหนึ่งคนที่ได้รับโอกาสแบบรับหน้าที่ที่แบบว่ามีความรับผิดชอบสูงขนาดนี้อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ดีใจด้วยที่เราแค่คนเดียวเป็นผู้หญิงคนเดียวที่ได้รับโอกาสมายืนอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยค่ะ
ระหว่างอาชีพ
แตกต่างค่ะแตกต่างพอสมควรถ้าเป็นนักมวยเราก็จะมีเป้าหมายมีหน้าที่ฟิตซ้อมฝึกซ้อมตัวเองให้แข็งแกร่งขึ้นส่วนมาเป็นกรรมการเนี่ยเราต้องมีตั้งความรู้มีทักษะมีสภาพร่างกายที่ที่จะตัดสินแบบร่างกายแข็งแรงอะไรเงี้ยค่ะมีความรู้ที่รอบคอบมีทัศนคติดีๆด้วยแล้วก็แบบว่าต้องสังเกตนักมวยเป็นหลักค่ะต้องต้องมีไหวพริบหลายๆอย่างรวมในกรรมการทีเดียวเลย โสดค่ะโสดโสดโสด
โสดโสดนะ
โสดโสดโสด
โสดแล้วแบบว่ามีสเปคในดวงใจไหมว่าต้องชอบผู้หญิงหรือชอบคนแบบไหน
ไม่มีสเปคนะคะถ้าเกิดแบบว่าเราชอบก็คือชอบอะต่อให้เขาจะเป็นยังไงเราก็ชอบอย่างเงี้ยไม่มีไม่ไม่ไม่มีไม่มีสเปคตายตัว
ของจริง
เราเราคุยกันเราอยู่ด้วยกันหรือแบบอะไรเงี้ยมันมันโอเคเราก็โอเคอย่างเงี้ยค่ะ
บอกสเปคสักนิดนึงสักอย่างสองอย่างสิ่งที่เราเห็นแล้วเราชอบเลย
สดใสมั้งคะอยู่ด้วยแล้ว อารมณ์ดีอะไรเงี้ย
สดใส แบบมาตาลดาไหม
อ่ะอ่ะประมาณนั้นก็ได้มั้ง
อ๋อ
<laughs> แซ่บๆแบบแบบบอกไม่ถูกอะพี่ไม่มีตายตัวไม่มีตายตัว
<laughs> แล้วคนเซ็กซี่อ่ะ
ชอบคนมีเสน่ห์อ่ะประมาณนั้นดีกว่า
เออชอบคนมีเสน่ห์
อ่าใช่ใช่
คือไม่ได้ไม่จำเป็นจะต้องสวย
อ่านิดหน่อยค่ะนิดหน่อยนิดหน่อย <laughs> นิดหน่อยนิดหน่อย ก็อยากขอบคุณทางวันลุมพินีค่ะแล้วก็อยากขอบคุณทางผู้ใหญ่ของสนามมวยลุมพินีครูบาอาจารย์ที่ที่ฝึกสอนมาแล้วก็ขอบคุณที่ทางวันให้โอกาสค่ะเป็นความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นโอกาสที่แบบเราเป็นผู้หญิงหนึ่งเดียวที่ได้รับมีชีวิตที่ดีขึ้นทั้งตัวเองและครอบครัวค่ะแล้วก็เราเราเราก็ได้ดูแลตัวเองดูแลครอบครัวได้อะไรเงี้ยก็เป็นก็เป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งทางที่แบบว่าทำให้แบบเราพัฒนาขึ้น ขอบคุณค่ะแฟนมวยที่ให้กำลังใจแล้วก็มาติดตามที่เพจหรือว่าติดตามที่ ไอ จี ค่ะแล้วก็มีคอมเมนต์ให้กำลังใจต่างๆค่ะส่วนเรื่องเรื่องที่บกพร่องสัญญาว่าจะทำหน้าที่ให้ดีขึ้นแล้วกันค่ะแล้วก็จะพัฒนาตัวเองเรื่อยๆ
เรามาเป็นผู้ตัดสินทุกวันศุกร์ใช่ไหม
ทั้งศุกร์และเสาร์ค่ะมีวันลุมพินีค่ะแล้วก็มี Fairtex Fight แล้วก็มี แอล ดับเบิลยู ซี
ถ้ามีคนอยากมาหาดูเราอ่ะดูได้ที่ไหนบ้างมาเจอเราตัวเป็น
เจอได้ที่สนามมวยลุมพินีเลยค่ะก็จะเป็นผู้ตัดสินอยู่ที่นี่เลยเวลาที่แบบมีรายการมวยหรือเข้ามาชมมวยได้ก็จะเจอฝนตัดสินอยู่ที่เวทีนี้เลย
ขอถ่ายรูปอะไรได้เลยหมดเลยใช่ไหม
ได้เลยค่ะได้เลยเข้ามาทักก็ได้ว่าฝน ถ้าแบบเจอเจอแล้วฝนจะมองไม่ค่อยเห็นนะสายตา
อ่า
แบบมองไม่ค่อยชัดหรือว่าถ้าแบบฝนไม่เห็นก็เข้ามาทักได้เลย
แต่รู้ไหมว่าเราขึ้นเวทีเรามีเสน่ห์มากแล้วเราจ้องอะไรเงี้ย
อ๋อขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากขอบคุณมาก
เวลาคนมีเสน่ห์ ตอนนี้ช่องทางการติดต่อของคุณฝนมี
มี Facebook ค่ะชื่อวัชราภรณ์ประชุมชัยเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็หลักๆที่เล่นอยู่จะมีเป็น ไอ จี ค่ะ ดับเบิลยู พี Boxing เก้าสี่
แค่นี้เองเหรอ
แค่นี้เลย
จริงเหรอแล้วถ้า
ใช่
สาวๆขอไลน์ให้ไหม
<laughs> มาคอมเมนต์ก็ได้ค่ะ มาคอมเมนต์ก็ได้ มาคอมเมนต์ก็ได้
เออตอบทุกคน
ตอบหมดตอบหมดตอบหมด ONE Lumpinee FC
One Lumpinee F C!